มาดูภายในนะคะของตอนเดียวกันนะคะ นี่เลยค่ะ ภายในนะคันนี้ติดตั้งในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้วยด้ายตะเข็บคู่สีแดงนั่นเองค่ะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ มี multifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ หน้าจอหน้าเรือนไมล์นะคะ ได้ขนาด แปด นิ้วเป็นดิจิตอลนะคะ แล้วก็จอกลางได้ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ แล้วก็เกียร์ได้เป็นเกียร์ ธรรมดานะคะหก speed อีกหนึ่งเกียร์เป็นเกียร์ถอยค่ะ เห็นปุ่มๆกลมๆแบบนี้นะคะ เป็นโหมดปรับการขับขี่นั่นเองค่ะ สามารถปรับโหมดขับ สอง ขับ สี่ ได้เลยค่ะ เพียงแค่หมุนนั่นเองค่ะ สี่อยู่กับตอนเดียวนะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ใส่เป็นกระจังหน้า Raptor วี หก นะคะ ตัวหนังสือ Ford สีดำนะคะ ตัดขอบแดงนะคะ แล้วก็ความพิเศษนะคะ อยู่ที่ตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้านะคะได้เป็นอัปเกรดนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีตาเป็นสีฟ้านะ มีวงแหวนด้วยนะคะ เป็น แอล อี ดี แล้วก็มีตัวไฟวิ่ง Daytime เท่มากๆเลยค่ะ ใส่เพิ่มเติมนะในส่วนของครอบไฟหน้านะคะ กันชนด้านหน้าใส่เป็นงานเหล็กนะคะของ Hamer นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวท็อปเลยค่ะ มีห่วงลากจูงสีแดงซ้ายขวาไฟ double light สองดวงนะคะ คันนี้ยกความสูงของตัวรถขึ้นไปนะคะ ใส่ในส่วนของตัวโช้ค Profender นะคะ ลูกหมากกันโคลงปีกนกใส่พร้อมสับเลยค่ะ แล้วก็แม็กนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ยาง oversize นะคะ ซีรีส์ใบยางนะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้เป็นยาง mud terrain นะคะ แล้วก็คิ้วล้อใส่เรียบร้อยแล้ว roll bar นะคะ ใส่เป็นงานแขนยาวนะคะ ตัวนี้เป็น roll bar เหล็กนะคะ แขนยาวสุดท้ายกระบะเลยค่ะ ไฟท้ายอัปเกรดนะคะ เป็นไฟ full set นะคะ แอล อี ดี เลยนะคะ เหมือนรถ Raptor เลยค่ะ ใส่ในส่วนของครอบไฟท้ายเพิ่มเติมเข้าไปให้นะคะ แล้วก็ฝาครอบท้าย ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วทำสีด้วยค่ะ กันชนด้านท้ายใส่เป็นงานเหล็กนะคะ เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ ของ Hamer นั่นเองค่ะ มีห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ ไฟถอยด้วยนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะในนะคะของตอนเดียวกันนะคะ
เดี๋ยวมาดูภายใน
นี่เลยค่ะ ภายในนะคันนี้ติดตั้งในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้วยด้ายตะเข็บคู่สีแดงนั่นเองค่ะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ มี multifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ หน้าจอหน้าเรือนไมล์นะคะ ได้ขนาด แปด นิ้วเป็นดิจิตอลนะคะ แล้วก็จอกลางได้ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ แล้วก็เกียร์ได้เป็นเกียร์ ธรรมดานะคะหก speed อีกหนึ่งเกียร์เป็นเกียร์ถอยค่ะ เห็นปุ่มๆกลมๆแบบนี้นะคะ เป็นโหมดปรับการขับขี่นั่นเองค่ะ สามารถปรับโหมดขับ สอง ขับ สี่ ได้เลยค่ะ เพียงแค่หมุนนั่นเองค่ะ นี่เลย และยังไม่พอนะคะ ยังมีในส่วนของตัวบันไดข้างนะคะ เป็นงานของ Hamer ด้วยนะคะ คันนี้เรียกว่าแต่งจัดเต็มมากๆนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รถหล่อนะ อยากหาตอนเดียวไว้ขับขี่ไว้ใช้งาน แล้วก็แต่งเท่ๆแบบนี้นะคะ สามารถสอบถามสีได้นะคะ ได้ที่เพจ ฟอร์ด สิรินะคะ หรือสายด่วนนะคะ โทรหาสีนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง หก นะ เก้า แปด สาม สอง นะ โปรโมชั่นหลากหลายมากเลยค่ะ แล้วก็แต่งได้ทุกแบบทุกสไตล์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆต่อไปนะคะ สำหรับรีวิวนี้สีขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ